สอบถามเป็นธรรมทานค่ะ เขาถามว่าความกตัญญูแท้จริงแล้วควรเป็นแบบไหนคะปู่
ความกตัญญูแท้จริงแล้วควรเป็นแบบไหน ความกตัญญูสำหรับเรา เราต้องบอกว่าสำหรับเราก่อน เพราะเจ้าถามเรา เจ้าไม่ได้ถามผู้อื่น ความกตัญญูสำหรับพญายมราช เขาเรียกว่าการน้อมนำ การที่รู้สึกว่าเรานั้นทำประการใดประการไหนก็ได้ไม่ใช่นะ กตัญญูคือสิ่งที่มีบุญคุณ คือสิ่งที่เราได้คุณของผู้อื่น คือสิ่งที่เราได้รับสิ่งดีๆจากผู้อื่นไม่ว่ากรณีใดๆก็ได้ เราเรียกว่าบุญคุณ หรือเรียกว่าสิ่งที่ได้รับมา และเราเองก็จะย้อนตอบกลับไป เราเรียกว่ากตัญญู แต่ตัวบุญคุณที่เราเรียกว่าบุญคุณที่เราจะกตัญญูตอบกลับนั้น ต้องอยู่ในขอบเขตเครือข่ายของสิ่งที่ดีเท่านั้น เช่น ไม่ผิดศีล ไม่ผิดธรรม ไม่ผิดทาน ไม่ผิดทำนองครองธรรม เราจะถือว่าสิ่งที่เราได้รับจากผู้นั้นๆ เป็นบุญคุณและเราจะมีความกตัญญูตอบกลับเป็นแน่ เพราะฉะนั้นความกตัญญูที่จะตอบกลับคือเราต้องผ่านสติและปัญญาของเราก่อนว่าสิ่งที่เราได้รับมามันสมควรที่เราจะมีการตอบแทนตอบกลับและยินดีกลับและช่วยเหลือกลับเมื่อมีโอกาส แต่พอเราได้สิ่งไหนสิ่งใดจากผู้หนึ่งผู้ใดเป็นเรื่องของคำว่าเห็นผิดประกอบ คือผิดศีลผิดธรรมผิดทานผิดทำนองครองธรรมเราไม่เรียกว่าบุญคุณ และเราจะไม่ตอบบุญคุณนั้นกลับไปเป็นกตัญญูโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นกตัญญูของพญายมราชต้องอยู่ในขอบเขตเครือข่ายของสติและปัญญาประกอบด้วย และมีโอกาสทำให้เขาสุขใจแม้ปลายเล็บก็จะทำมีโอกาสทำให้เขาปลื้มปริ่มใจเราก็จะทำเท่าที่ทำได้ และมีโอกาสให้เขารอดเท่าที่เราทำได้จะทำเมื่อมีโอกาส ไม่ใช่ทำร้ายตนเองเพื่อให้เขาสุข แล้วจะบอกว่าแรงกตัญญูอันนี้เราเรียกว่าไม่รู้เรื่อง ไม่รู้อะไรเลย เพราะฉะนั้นเจ้าเข้าใจคำว่ากตัญญูในจิตท่านยมแล้วใช่ไหม การตอบกลับต้องอยู่ในขอบเขตเครือข่ายของการสามารถทำได้และจะทำให้สุดกำลังเฉพาะด้านดีเท่านั้นเราถึงจะเรียกว่าเป็นบุญคุณและเราจะสนองกลับด้วยความเป็นผู้รู้กตัญญู ชัดไหม
ชัดเจนเลยครับผมชัดเจนเลยครับผม
ไม่เช่นนั้น เขาให้พวกเจ้ากินข้าวด้วย การค้ายาเสพติดจะต้อง กตัญญูในการไปค้ายาเขาไหมอ่ะ ไม่ได้